ไอ้ละสนาม รักโดตรามาเอาละครับ มาแล้วครับ มาดูครับลูกโฟนี่ครับล็อกโอ้โหลูก แล้วกระชากมาหมุนมาแล้วยกมาชิบุมาของชิบูด้าออกมาด้านกลับขวา ตีออกมาให้ด้านเซนเตอร์แบ็กครับปังครับ นี่ครับแล้วหมุน ออกมาที่
ชิบูน่าแทงบอลมาให้กองหน้าพลิกเข้าขวาได้ไหมแล้วกดไม่ได้ยิง
ใช้ได้เลยทีเดียว
ระบบดีเลยครับ
ระบบดีมากครับ นี่ครับโค้ช2คนครับสำหรับของทีมงานของจักรจี้ครับ เบียร์คนละกระป๋อง
ซ้ายไม่ได้ครับโอ้โหเอาแล้วก็เฮ้ยยังไงยังไงโยกขวาแล้วใส่ขวาโอ้โห
ประตูเล็กไปแล้วพี่นะ
โอ้โหกองหลังนี่แน่นอนครับทุ่มเทมากครับแล้วก็ฟาวล์ลูกนี้ครับโดนที่บอลครับที่บอลครับ
ยิงกันไม่ได้ โอ้โดนบอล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  บอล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 
ลูกคนนึงครับ
แทงไปดูครับดูครับ
แทงมาลูกนี้มาแล้วเบอร์7ของทางด้านชิบูน่าแล้วก็ยังไงมองแล้วก็ฉาไปหรือเปล่าครับมาแล้วไงแล้วก็
ยก
นี่เฮ
โอ้้
ยเข้ามือครับ
ยส่งขึ้นประตูเลย
คนป้องกันครับคนแล้ว
ครบเปล่า
เบอร์7ของด้านชิบูน่าลูกนี้บอลลูกนี้โอ้โหนี่ฟาวครับ
โอเคฟาวโทษกันพี่โทษกันโทษกันไม่เป็นไรโทษกันพี่โทษกันโทษกัน
ครับเกมก็ค่อนข้างตึงครับในช่วงท้ายเกมครับแต่ว่าโอ้โห
โอ้โหนี่เปิดลีกวันแรกนะครับเอาอีกแล้ว